เอาละครับทุกคนอ่าเห็นกูขอกันให้เล่นกูเล่นเกมโอ้อ่าเดี๋ยวกูเล่นให้ดูทุกคน เกมอะไรนะเกม ฟรีฟาย โอ้ได้ได้ได้เลเวลหกแล้วนะ เนี่ยเรามีเพื่อนหาอะไรก็ไม่รู้นะ นะ อ่ะมาดูมันมีบทไหนกันบ้างนะมามาดูเรามาดูกันเลยทุกคนเฮ้ย
Okay.
เบาละคืนเบาละสุดพาขวมึงมาอันนี้ก็คือบทบทแรงนะบทแรงนะครับทุกคนแต่กูเล่นไม่ได้ไงไม่รู้ว่าอะไร ช่วย ชั่วคราวหรือไม่ถึงสิบสองโอเคกูไปเล่นอ่ะนี่อะไรอันนี้ก็ไม่ได้อีกโอ้ อันนี้ธรรมดาใช่ไหมทั่วไป ไปไปทีมเลย
My name is Jeff.
Fuck you!
ไอ้เหี้ยเล่นผ้ามึงไงไอ้ส้นตีน
Help me!
เห็นไม่มีใครรู้อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดถูกปากไว้ทุกคนอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด เห็นไหมเห็นไหมทักษะดีเกิน มีการสับปงสับปืนด้วย เออ มาฆ่าเบิกเล่นพาไปอยู่บนปากปากคุย เอ๋ทุกคนคือแบบไม่ไม่อยากเอาจริงไง ไอ้ผมอย่าพูดมากดิไอ้เด็กเหี้ย ผมมันตายหมดแล้วดูดิเรายังไม่ได้เช็ค skill เลย โอ้บ้านเมืองผลิตรถยนต์เลยไงไอ้เหี้ยมันก็ไม่อยากไอ้เหี้ยบ้านเมืองอยู่กลางถนนหรือไงวะเย็ดเว่ บ้านอยู่กลางถนนใช่ไหม นี่นี่งันหัวใช่ไหม แล้วกูเป็นไรเนี่ยก็มันกระตุกจังเลยอ่ะเฮ้ยมันน่าจะอยู่ในบ้านกูรู้ อ้าตายไปดิโง่นี่ไหมไอวอลเดี๋ยววางอย่างนี้ปุ๊บดีโดดวางใช่ไหม เออ ไหน เอ้ย อ้าวอ้าวจำนะจำแล้วเอาไปใช้นะครับทุกคนพอพอพอคน บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า